สวัสดีครับ วันนี้เราจะสอนการแต่งหน้าให้หน้าเนียนภายใน 1 นาทีโดย Photoshop 2021 ซึ่งมันเป็น AI ที่มากับโปรแกรมนะครับ ก่อนอื่นก็เปิดรูปที่เราต้องการแต่งออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ สังเกตดูได้ว่า ตอนนี้หน้าบางแบบของเราก็จะประมาณนี้นะครับ พอเราเปิด ภาพที่เราต้องการจะแต่งออกมาแล้ว ก็ให้ไปที่คำสั่ง Filter นะครับ Filter เลือก Neural Filter ปึ๊บ หน้าต่างนี้ก็จะเกิดขึ้นมานะครับ เป็นหน้าต่างในการตกแต่ง Neural Filter <coughs> แล้วก็ให้เปิด Skin Smoothing เปิดปุ๊บ AI คำนวณให้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ AI จากหน้า ที่มันไม่ค่อยเนียนก็จะกลับมาเนียนนะครับ อันนี้เราจะปิดให้ดูก่อนนะครับ อันนี้คือก่อน เห็นไหมความแตกต่าง หลัง ก่อน หลัง เนียนขึ้นภายในไม่ถึงนาทีจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครต้องการ ที่จะปรับอะไรเพิ่มเติมก็ทับได้ที่ตรงนี้ก็คือ Blur Smooth ก็มาเลือกเอา ตรงนี้เขาจะมีละเอียดให้อีกที เราสามารถเพิ่มได้เพิ่มไปสัก 70% Smooth อีกสักหน่อยหนึ่งเป็น 25% นะครับ ก็จะเป็น ก่อนหลังก็จะเนียนขึ้นไปอีกนะครับ ง่ายๆ เสร็จแล้วก็โอเคออกมานะครับ หน้าก็จะเนียนกริบเลยนะครับ ก่อน หลัง ก่อน หลัง ก็มีประโยชน์มากสำหรับนางแบบที่ไม่แต่งหน้าไม่ cushion อะไรให้เรานะครับ อ่ะ ลองอีกรูปหนึ่งรูปนี้ก็ มีความโหดมากๆเหมือนกันนะครับ เข้าไปที่ Filter Neural Filter ปึ๊บ หน้าต่างก็จะเด้งขึ้นมา เปิด Skin Smoothing ปึ๊บ พอเปิดเสร็จ AI คิดให้ทันที นะครับ ออกมาเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ อันนี้คือหลัง อันนี้คือก่อน ก่อนนะ หลัง ก็ดีขึ้น ดีขึ้น แล้วก็ยังดูมีความเป็นแบบ มันยังเป็นผิวอยู่อ่ะ มันไม่เหมือนบางอันที่มันแบบพอแต่งเสร็จแล้ว โอ้ย นี่มันอะไรวะ เซรามิก หรือว่าพลาสติก อันนี้มันดูแบบยังจริงอยู่ ใช่ไหม ดีขึ้น แต่ยังจริงอยู่ ก็ถือเป็นว่าเป็นฟิลเตอร์ตัวหนึ่งที่ดีนะครับ เอาไปใช้กัน จบการ สนทนาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ